เก้าร้อยสามสิบ ธรรมวิปยุตจากคันถะแต่เป็นอารมณ์ของคันถะเป็นไฉน โลภะที่เกิดในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะที่วิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง ปฏิฆะที่เกิดขึ้นในจิตตุปบาท ที่สหรคตด้วยโทมนัสสองดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉา จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ กุศลในภูมิสาม วิบากในภูมิสาม กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม และรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากคันถะแต่เป็นอารมณ์ของคันถะ ธรรมวิปยุตจากคันถะและไม่เป็นอารมณ์ของคันถะเป็นไฉน มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระ สามัญญผลสี่และนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากคันถะแต่ไม่เป็นอารมณ์ของคันถะ ธรรมสัมปยุตด้วยคันถะจะกล่าวว่าธรรมวิปยุตจากคันถะแต่เป็นอารมณ์ของคันถะก็ไม่ได้ ว่าธรรมวิปยุตจากคันถะและไม่เป็นอารมณ์ของคันถะก็ไม่ได้ คันถะโคจกะจบ